กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ม้า แอบถ่ายม้าดีกว่า เดี๋ยวเสียงกริ๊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 งนี่เอง นี่เองม้า น่ารักสวยซะด้วย ม้า ม้า ไม่ใช่ม้าดีกะโหลกนะ ม้าเฉยๆ ยังไม่เห็นว่าเป็นม้า เดี๋ยวก่อน ต้องไปถ่ายทางนู้น ไม่หันให้ด้วย ตะวัน วันก่อน กิ้ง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  ปลูกตรงนั้น ยังใส่ไฟ ม้า ม้า ตะวันมันแยงตาฉัน สายไฟ สายไฟย้อน เมื่อไรจะมาทำให้สักที นี่ย้อนขนาดนี้ เดี๋ยวเดือดร้อนอยู่คนเดียวแหละ เพราะหลังเดียว เอามาหากินตรงนี้เดี๋ยว เสือสิงก็ทิ้งแรด ไก่ ไก่ ไปแล้ว ข้ามฟากไปแล้ว แน่แน่ โอ้ย ตัวนี้มันเก ตัวนี้มันเกนี่ เดี๋ยว ไปไกล ไกล เอา เมื่อเช้าก็จะออกมาฟากนี้ ใครจะกินยอดขี้เหล็กก็มีนะเนี่ย เก็บได้แล้ว ไม่มีหนอน ยอดขี้เหล็ก แกงได้ เยอะเหมือนกัน ยอดขี้เหล็ก เราไปแอบดูม้า นี่ไงม้า แอบดูม้า เชื่องเลยนะเนี่ย ยอดขี้เหล็กก็มีเพียบเลย เก็บแกงเลยมั้ง ม้าจ้าม้า มาจ้าม้า แอบถ่ายม้า ขโมยถ่ายม้าแดง นู่นก็มียอดขี้เหล็ก ไม่มีหนอนด้วย สิกใครสิกมันนะ รถสิกใครสิกมัน แล้วก็แอบม้า แล้วก็แอบถ่ายม้า เปล่า กินเถอะ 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 ไม่ทำร้าย ไปละม้า ไปละม้า กลับบ้านแล้ว บัง ผูกข้ามคืนนึงท่าน กลับบ้านแล้ว นี่ก็จะมียอดขี้เหล็ก แกให้เปียกเก็บแกง นี่แกงได้ เราเก็บไม่ได้ก็หนอน นี่ ยอดขี้เหล็ก จะกินยอดได้ก็เนี่ย มีเยอะเลย พอหม้อเลยเนี่ย ยอดขี้เหล็กลื่นมันรกเนี่ย มันร่มรื่นนะ มันรกในบ้านเราเนี่ย เดี๋ยวนี้โตแล้ว นี่ก็โตแล้ว มันก็รก มันก็รก ขี้เหล็ก เอาไว้ร่ม ไว้ร่ม รกมั่ง ร่มมั่ง หญ้าหนวดแมวตรงกองขยะนี่ ตัดหมดแล้ว ตะเปียกก็ตัดเตียนหมดแล้ว นี่เหลือนี่ต้นหนึ่ง หญ้าหนวดแมว หรือว่ากัญชาแมวเนาะ อุ้ย ต้นไม้ ต้นไม้หน้าบ้าน รกๆ ปลูกรกซะงั้นแหละ กินก็ไม่ได้ สูงชะ ทองไหล ทองไหลสูงชะ